เรื่องราวสยองขวัญมุมมองบุคคลที่หนึ่งเกี่ยวกับนักข่าวที่เห็นการลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาวที่ฟาร์มเกรวูสสำรวจพื้นที่ด้วยไฟฉายถ่ายภาพหลักฐานการปรากฏตัวของมนุษย์ต่างดาวและค้นหาความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นที่ฟาร์มเกรวูสในคืนวันที่เจ็ดสิงหาคมครอบครัวของเซอร์แมนได้เห็นแสงจ้าบนท้องฟ้าเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเหนือทุ่งข้าวโพดแสงนั้นเคลื่อนที่ไปในทิศทางสุ่มและด้วยความเร็วแตกต่างกันหลังจากนั้นไม่นานพวกมันก็หายตัวไปพฤติกรรมที่แปลกประหลาดบนท้องฟ้าถูกสังเกตในเวลากลางคืนเวลาเดียวกันเป็นเวลาห้าวันนะฮะ เจ้าของฟาร์มกล่าวว่าสัตว์ทุกตัวคลั่งไคล้สุนัขเริ่มก้าวร้าวมากขึ้นพยายามที่จะโจมตีเขาและกัดเขาเด็กๆบ่นว่ามีคนเดินอยู่ใต้หน้าต่างชาวนาพาสเตอร์ชาแมนนะฮะในทุ่งนาเห็นร่างแปลกๆที่ดูไม่เหมือนผู้ชายมันคืออะไรกันแน่หลอกลวงโดยเจตนาหรือความรู้สึกเกี่ยวกับการรุกรานของมนุษย์ต่างดาวนะฮะนักข่าวเทเลอร์ฟอกเดินทางไปที่เกรวูสฟาร์มเพื่อทำรายงานภาพถ่ายให้กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น อือฮึ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า They Are Here หรือว่าเกมเอเลี่ยนนั่นเองเกมลักพาตัว เออ อ๋อตกใจหมดเสียงเพลงอยู่ๆก็หายไปโอเคเกมนี้ก็คือให้เราไปเอ่อสืบสวนความลับของคนที่หายไปนะก็รู้สึกว่า มีการทำข่าวเพื่อไปทำหนังสือพิมพ์ให้ท้องถิ่นนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ จากที่รู้เนื้อเรื่องมา แล้วก็ตัวเกมเป็นตัว demo ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องในเกมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกัน ว่าเราจะเจอเอเลี่ยนหรือเปล่า โห ภาพสวยเอาเรื่องไงเนี่ย อันนี้คือภาพในเกมจริงๆเลยปะเนี่ย โอเคโอ้โหยาวมากหนังสือท้องฟ้าที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเหนือทุ่งข้าวโพดนะฮะไฟเคลื่อนที่ไปในทิศทางสุ่มและด้วยความเร็วแตกต่างกันหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็หายตัวไปปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้านี้พร้อมกันทุกคืนเป็นเวลาห้าคืนนะครับผมเจ้าของฟาร์มกล่าวว่าสัตว์ทุกตัวคลั่งไคล้สุนัขเริ่มก้าวร้าวมากขึ้นนะครับพยายามที่จะโจมตีเขา เด็กๆบ่นว่ามีคนเดินอยู่ใต้หน้าต่าง ชาวนาพาร์เตอร์ชาแมนในทุ่งนาเห็นร่างแปลกๆที่ดูไม่เหมือนผู้ชายมันคืออะไรกันแน่หลอกลวงโดยเจตนาดึงความสนใจมาที่ตัวเองหรือความรู้สึกเกี่ยวกับการรุกรานของมนุษย์ต่างดาวนะฮะนักข่าวเทเลอร์ฟ็อกเดินทางไปที่ฟาร์มเกรวูสเพื่อไปถ่ายรูปและถ่ายรายงานให้กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ก็คือเหมือนที่ผมอ่าอ่านต้นคลิปไปเลย ก็ประมาณนี้ ดูว่า ภาพมันจะสวยหรือเปล่า โอ้เสียงดังเกิน โอเค ลดเสียงแป๊บนึง ว้าว คือภาพสวยมาก เราต้องไปคุยกับชาวนานะ ที่ฟาร์ม ฟาร์มเขาอยู่นี่ปะเนี่ย เออโอเค ก็คือให้เราถ่ายรูปดวงดาวสามดวงนี่นะ มันใช่ดวงดาวปะเนี่ย ไม่ใช่เป็นยานอวกาศหรือไง <laughs> เออ นี่มันเป็นเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการรายงานข่าวนะฮะ เมาส์มันนืดๆหน่อยนะ อันนี้ไง ชาแมนเฮาส์หรือว่าบ้านของชาแมนเอง โอ้โห สวยมากภาพ ทำไมไม่ปิดไฟรถอะ โอเค เราวิ่งได้นะครับผม ชอบภาพมากเลย แต่ว่าการวิ่งแบบนี้มันรู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้อะแบบไม่ชอบการวิ่งแบบนี้เลย ทุกๆเกมอะที่มันวิ่งแบบนี้คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เออตรงตรงนี้มีหนังสือที่เขียนเอาไว้ว่า นายฟ็อกเรานัดกันไว้แต่เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นลูกสาวของเราหายตัวไปนะครับผม ก็คือภรรยาของฉันไปที่เมืองเพื่อขอความช่วยเหลือลูกชายของฉันและฉันไปดูฟาร์มเราจะฝากข้อความนี้ไว้สำหรับคุณนะและตำรวจเพื่อเราจะผ่านกันระวังปีเตอร์ชาแมน โอเคก็คือลูกสาวของเอ่อชาแมนหายตัวไปแล้วก็กำลังจะไปตามหาแต่ว่าภรรยาของเขาก็กำลังที่จะไปขอความช่วยเหลือจากในเมืองนะประมาณนี้เราก็ต้องน่าจะไปตามหาที่ฟาร์มอย่างแรกเลยเราต้องสำรวจบ้านก่อนอ๋อนี่ใช่ฟาร์มจริงปะเนี่ยผมเอาตรงๆนะก็คือผมชอบอยู่บ้านแบบนี้มากนะก็คือสไตล์การดีไซน์บ้านเนี่ยก็คือเข้ากับเข้าในตัวผมเลยก็คือชอบแบบนี้มากมีโทรศัพท์ด้วยโอเคสัญญาณไม่ดีวางไว้ก่อนน่าจะเป็นฝีมือเจ้าเอเลี่ยนนะหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์เก่าฉบับนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อ UFO และวงกลมพืชผลปรากฏการณ์เหล่านี้มีให้เห็นทั่วรัฐมานานแล้วทำไมฉันถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยก็คือมันเป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมที่จะเห็น UFO ก็ <laughs> ก็คือ UFO จะลงมาในตอนนี้ก็คือคงไม่แปลกใช่ไหมก็คือเห็นประจำแล้วอะตู้เย็นมีอะไรกินไหมเนี่ยโอ้ยเสียงตู้เย็นมีรูปถ่ายของครอบครัวนี้นะอืมเป็นสมาชิกของครอบครัวสามคนอ่ะเมื่อกี้มันลูกสาวหายไปไหนอะว่าลูกสาวยังไม่คลอดอ๋อนี่ไงลูกสาวลูกชายน่าจะเป็นน้องสุดนะลูกสาวน่าจะเป็นลูกคนโตอันนี้เอารูปจริงมาลงเลยปะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นถ่ายจากรูปจริงมานะอืมโอเคอยู่ข้างบนบ้านเดี๋ยวเราไปดูก่อน มีตรงนี้มีฟิว สำรวจตรงนี้ก่อนเลยกดไม่ได้ถังดับเพลิง อ่ะไม่ได้เหมือนเดิมครับผม เอ้ยมีน้องหมาด้วยนี่ไงสุนัขที่เขาบอกว่าก้าวร้าวมากขึ้นนะน่าจะเป็นฝีมือเจ้าเอเลี่ยน นี่จะเป็นรูปเอ่อ อะไรเนี่ยน่าจะเป็นพ่อกับ ลูกชายปะ น่าจะเป็นลูกชายนะฮะ หมวกของลูกชายเขาแน่นอน โอเคนี่ไงเจ้าด็อก น้องหมาของเขาภาพนี้จะแบบน่าจะเป็นแบบเอามาจากรูปภาพจริงเลยนะ คอมพิวเตอร์ เปิดประตูก่อน แอบได้ไหม เฮ้ยแอบได้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมซาวมา แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ ทำไมซาวมันขึ้นเนี่ย มันมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอ <laughs> ยืนรอแป๊บหนึ่ง ทำไมซาวมันมาน่ะมันขึ้นมาในบ้านหรอหรือว่ายังไงไม่น่าใช่เออหูตกใจคอมพิวเตอร์นึกว่าแบบ เดี๋ยวเราจะส่องดูหน้าต่างก่อน ดูท้องฟ้าด้วยเพื่อเห็น UFO อยากเห็นมานานแล้ว เออ โอ้รูปรูปนี้คือหลอนมาก โอ้ my god ภาพพิมพ์ภาพถ่ายจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมบางทีปีเตอร์เซอร์แมนอาจจะเห็นสิ่งที่คล้ายกันมันดูน่าขนลุกมาก ก็มีทุกภาพเลย ก็คือมีการเอาไปวิจัยด้วยนะมีคุณหมอจับตัวไปนะ อ๋อนั่นจะเป็นข้อความเหมือนกันหมดเลยนะ ใช่ไหม ใช่จริงด้วย หรือว่าแต่ละรูปมันจะไม่เหมือนกัน ปิดประตูไว้ก่อนได้ไหมไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้ว่า เข้าคอมเออ ลายมือ <laughs> ลายมือแบบนี้โหสวยนะแต่ว่า อ่านไม่ออกจริงๆหมายเหตุเหมือนเดิมนะครับผมจากเกษตรกรฉันได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้พวกเขาเรียกว่า The Grey นะครับพวกนี้ไม่ใช่มนุษย์สีเขียวตัวเล็ก แต่เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่น่าขนลุกและอันตรายโดยทั่วไปสามารถอธิบายได้ว่า หัวโตรูปร่างไม่สมส่วนไม่มีขนนะฮะตาดำคล้ำผิวงอก แขนขาผอมยาว เสียงของพวกเขาไม่เหมือนใครมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ก้าวร้าวต่อผู้คนมาก ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยแสงจ้าบนท้องฟ้าใกล้บ้านซึ่งเคลื่อนที่ไปทางหนึ่ง จากนั้นผู้คนเริ่มมีเลือดกำเดาไหลนะฮะปวดศีรษะแรงมีเสียงอื้ออึงในหู และสัตว์ต่างๆก็เริ่มเอ่อ เดือดดาลเดือดดาลคืออะไรอ่ะก็คือรุกรานใช่ปะเมื่อพวกเขากลับมาเป็นปกติพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่คาดไม่ถึงเช่นอยู่ในกลางทุ่งหรือบนถนนที่ห่างจากบ้านไม่กี่กิโลเมตรนะฮะ บางคนมีเหตุการณ์ย้อนหลังในความทรงจำที่เลวร้ายผู้คนจดจำได้อย่างน่าสะพรึงกลัวประสบการณ์มนุษย์ต่างดาวควบคุมลมได้และสิ่งนี้ส่งผลต่อจิตใจของพวกเขานอกจากนี้ยังพบร่องรอยตามร่างกายเป็นรอยบวกเอ้ยเป็นรอยบากรอยบวกบ้าอะไรแหละเวลาคล้ำรู้สึกเหมือนมีอะไรหนาๆเหมือนมีอะไรแปลกปลอมเข้าไปในตัวผิวหนังนะฮะมี skip ด้วยนะ เอ่อถ้าเราจะกด skip ก็ ไปด้านหลัง เอ้าเดี๋ยวนะ กด skip ยังไงอ่ะมันมีต่อนะเดี๋ยวแป๊บนึงแต่ว่าขวามือมันเป็นลูกศรเออเป็นลูกศรมันให้เรา skip โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เสียงนี้ก็บิ้วเหลือเกิน โอเค น่าจะหมดแล้ว เอ้ยยังมีอีกเหรอ ไดอารี่ของเด็กชาวนานะน่าจะเป็นของลูก ของเอ่อชาแมนนะ สติ๊กเกอร์เจอไดอารี่เล่มเก่าของฉันตอนฉันอายุสิบห้าปีฉันจะลืมสิ่งนั้นได้อย่างไรข้อความในไดอารี่วันนี้เป็นวันที่น่าตื่นเต้นและน่ากลัวที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันเห็นมนุษย์ต่างดาวพ่อแม่ของฉันคิดว่าฉันโกหกแต่มันถูกฉันกำลังตกปลาจากท่าเรือร้างในแม่น้ำทันใดนั้นฉันก็หนวกหัวด้วยเสียงคำรามที่มาจากด้านหลัง ฉันหันกลับมาต่ำมากเหนือพื้นแผ่นดิสขนาดใหญ่ที่มีไฟกระพริบสีดวงหรือหน้าต่างลอยอยู่ฉันรู้สึกถึงหมัด ที่ดูเหมือนจะเหวี่ยงฉันไปในอากาศฉันแช่แข็งที่นั่นราวกับว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงทุกสิ่งรอบตัวฉันสว่างไสวแทบมองไม่เห็นและดูเหมือนว่าฉันจะหมดสติไปฉันจำได้ว่าเห็นเอเลี่ยนสามตัวที่มีผิวสีเทาและตาโตฉันถูกวางไว้บนโต๊ะราวกับว่าฉันถูกเชื่อมต่อกับมันพวกเขายืนอยู่เหนือฉันสำหรับฉันแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาสื่อสารกันทางธุรกิจ แล้วหนึ่งในนั้นก็เข้ามาทำอะไรกับหัวของฉันฉันจำอย่างอื่นไม่ได้แล้วฉันตื่นขึ้นที่ท่าเรือในตอนเย็นและกลับบ้านแทบไม่ได้หัวของฉันปั่นป่วนและฉันก็เดินกลับบ้านราวกับในอาการเพ้อฉันพบบาดแผลหลายแห่งบนร่างกายของฉันและรูเล็กๆเรียบๆสองรูที่หลังใบหูของฉันเมื่อกี้คืออะไรนอนไปที่ยัง รู้สึกกลัวอยู่นะฮะ ก็เป็นไดอารี่ของลูกชายเอ้ยไม่ใช่ลูกชายดิ ลูกสาวของ เอ่ออะไรนะ ลูกสาวของชาแมนนี่เออชอบลืมชื่อนะฮะ ลูกสาวของชาแมนที่หายตัวไปน่าจะเป็นไดอารี่ของลูกสาวเนาะ ก็ให้เราถ่ายภาพเก็บไว้ซูมเลยไหมไม่ได้หรอ อือฮึ นี่เป็นเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมสำหรับการรายงานข่าว <laughs> เหมือนเดิมเลย โอเค เอ่อ ตอนนี้สาวได้หายไปแล้วนะฮะไม่มีเสียงเพลงแล้วก็แปลว่าเราสำรวจหมดแล้วปะเนี่ยเปิดไปก่อนเผื่อเราต้องวิ่งมาเข้าประตูนี้ ประตูนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ด้วย เฮ้ย นี่น่าจะเป็นห้องของลูกสาว อ๋อ แน่นอนครับผม เอาไปจากหน้าต่างนี่เอง หน้าต่าง เออเขาเรียกว่าหน้าต่างปะเนี่ย หน้าต่างดิ หน้าต่างบนบ้าน โอเค ดูเหมือนว่าภาพวาดนี้วาดโดยลูกสาวชาวนาที่หายตัวไปนะฮะ กระดาษถูกทาสีทั้งสองด้าน ใช่เหรอ ก็ประมาณโอ้ ก็คือไปทักนะ ตอนแรกก็น่าจะเป็นประมาณแบบเด็กน้อยไปทักเพื่อนอะไรประมาณนี้ หมาก็เห่านะ พอหมาเห่าปั๊บถูกฆ่า แล้วก็จะเป็นแบบร้องไห้อะไรประมาณนี้ คือไม่เป็นมิตรนั่นเอง มาแบบไม่เป็นมิตร แต่ว่าลูกสาวเราจะไม่ใช่ลูกสาวเราดิ ลูกสาวชาวนาจะปลอดภัยดีปะเนี่ย ถูกจับตัวไปแล้วเนี่ย โนนนี่ก็เยอะมากเลยนะ นี่คือห้องลูกสาวของฉัน ในตอนกลางคืนฉันได้ยินเสียงแปลกๆ เมื่อฉันเข้ามาเธอไม่ได้อยู่บนเตียงแล้ว และหน้าต่างก็เปิดไว้ ฉันแน่ใจว่าเธอถูกลักพาตัวโดยสิ่งเหล่านั้น แน่นอนครับ คุณชาแมน ชาแมนหรือเชอร์แมนวะ จำไม่ได้ เฮ้ย เอาแล้ว มันมาแล้ว ไหน ไหน ข้างนอกใช่ไหม ขอดูได้ไหม มันมาแล้ว โอ้ยมืด โอเค ทุกคนมันมาแล้ว กด F เพื่อจะ มัน มันจะจะบ้าอะไรล่ะ ลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ เปิดกด F เพื่อเปิดไฟฉาย เสียงอะไรเนี่ย เสียงเรากลัวใช่ไหม เฮ้ย เชี่ย เชี่ย เปิดประตูดิ เปิดประตู เออ มันมาแล้ว เข้ามา ตรงนี้มันแอบได้ ใช่ไหม กด F ปิด อือเสียงใครร้องไห้ หรือว่าเราต้องออกไป โอเค ทุกคนอยากเห็นมนุษย์ต่างดาวไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะผม ก็ช่วงนี้เป็นการล่าท้าผี ไม่ใช่ดิ ล่ามนุษย์ต่างดาวนะ ล่าท้ามนุษย์ต่างดาวสวัสดี ลูกพี่ อย่าโผล่แบบจัมป์สแกร์นะ นายเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ ไม่ใช่ผีนะ มาเปิดทีวีไว้ใช่ไหม เปิดทำไมเนี่ย มันไม่มีสัญญาณ ปิดไว้ก่อน เฮ้ย จะเปิดทำไม เดี๋ยวมันก็มาหรอก นั่ง แอบ ที่แอบ ตู้อยู่นะ <laughs> หาตู้ก่อน ไอ้ตรงนี้อะไรอะ ตรงนี้มีโน้ตด้วย โน้ตอีกแล้ว มันน่าจะแบบไม่มีอะไรนะ ถ้าเราเปิดหนังสืออ่านแบบนี้ <laughs> ตอนเป็นเด็กอาการปวดหัวเริ่มรบกวนจิตใจของฉัน พวกเขาทรมานฉันจนถึงทุกวันนี้ ฉันไปหาหมอหลายสิบครั้ง แต่มันไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าสาเหตุของการเกิดขึ้นของพวกเขาได้ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมแพทย์ถึงไม่ระบุสาเหตุของไมเกรนนี้ได้ คำตอบนั้นง่าย การลักพาตัว ฉันจำการลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาวได้ก็ต่อเมื่อฉันพบไดอารี่เล่มเก่าของฉัน ตอนนั้นเองไมเกรนก็เริ่มขึ้นนะครับ รอยบาดที่ฉันสังเกตเห็นหลังเออใบหูเป็นร่องรอยของมัน ฉันแน่ใจว่าพวกเขาฝังบางอย่างในตัวฉัน เครื่องส่งสัญญาณหรือสิ่งปลูกฝังบางอย่างด้วยเหตุนี้ฉันจึงลืมทุกอย่าง ฟันธงเลยว่าโดนแน่นอน ฉันไม่ได้บ้า โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วฮะ ผมเชื่อแล้วฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันคืออะไร นายพัตเตอร์ชาแมนอ้างว่าเขาตัดอวัยวะเทียมของมนุษย์ต่างดาวออก อาจจะอาจจะใช่มันนะ อวัยวะเทียมเหรอ หรือว่าอันนั้นแน่นอน ว่ามันเป็น อันนั้นของมนุษย์ต่างดาว ใช่เหรอทำไมมันเล็กจังเลย โอเค สวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้เออ เออเออมุม หามุมก่อน ทำไม ภาพมันมัว ปวดหัวแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะ เดินเดินมาตรงนี้ เราต้องหาทางออกวะเนี่ย เฮ้ย โทรศัพท์ <laughs> มันอยู่ข้างนอก มานี่เลย มานี่เลย จะแอบไปไหน ออกล่าแล้ว อุ้ย มีสามเอ้ย มีห้าดวงแล้วอ่ะ กดปุ่มขวา เฮ้ย ไม่ได้แหละ เมื่อกี้มัน ไม่ใช่ห้าดวง อีกดวงนึงมันเป็นยานของมันนี่หว่า เฮ้ย วันนี้ สวัสดีจมนุษย์ต่างดาว กดชิปวิ่งเหรอ เอาชิปหาแล้ว ชิปวิ่งดิ เฮ้ย ทำไมมันไม่วิ่ง ทำไมมันไม่วิ่งทุกคน ทำไมมันไม่วิ่งเอ่ย วิ่งไปไหน มันวิ่งได้แค่เนี้ย เอาวิ่งได้แหละ เมื่อกี้ทำไมมันวิ่งไม่ได้ ฮะ ขึ้นรถได้ไหม เอาขึ้นรถจริงด้วย ขับรถใช่ไหม มันสตาร์ทไม่ได้แล้ว <laughs> แบบเนี้ย มันเล่นกับสัญญาณเราได้อ่ะ ชิบหาย มันมาแล้ว ยานมันมาแล้ว โอ้ my god ยานอย่างใหญ่เลย โห โอ UFO เอเลี่ยน โอ้ยบุญ บุญตาที่ได้เห็น เออยังไง เอ้านั่นไงโดนแล้วไงมึงไฟสีแดง สามตัว สวัสดีครับพี่ ไอ้ไผ่ ไหนบอกว่ามีสามตัวไงลูก ไอเด็กเวนหลอกกูเหรอ มันมีสี่ตัว หรือว่ามันวาร์ปมา ในเกมตัวเต็มนะครับผมกูจะได้รับ เอ่อพื้นที่ขนาดใหญ่ของฟาร์มเกรวูดนะครับผมและเรื่องราวเต็มรูปแบบของการลักพาตัวของเอเลี่ยนนะฮะเพิ่มเกมในรายการความปรารถนาของคุณเพื่อให้คุณอย่าพลาดการเปิดตัวของราคานะฮะ ก็คือโปรโมทเกมนั่นเองนะฮะก็คือตัว demo อย่างที่เห็นเลยครับผมก็คือให้เรามาทดลองเล่นดูก่อนว่า เนื้อเรื่องคร่าวๆมันจะเป็นยังไง เมื่อกี้กดเข้าไปแล้วก็ไปซื้อเกมใน Steam ได้เลยก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือแพงนะหรือว่าฟรีนะฮะผมก็สามารถตามไปเล่นได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างถ้าใครอยากเล่นนะครับผมแต่ว่ามันเป็นตัว demo นะสำหรับ Steam น่าจะเป็นเอ่อเสียตังค์หรือเปล่านะเกมระดับนี้แล้วอ่ะน่าจะเนื้อเรื่องน่าจะยาวนะฮะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ